เป็นเป็นให้แล้ว รถมันอุปกรณ์ครับ ปวดแขนมากเลย ใช้งานทั้งซักผ้าทั้งล้างถ้วยทั้งล้างอะไรเยอะแยะเลยงานบ้านเต็มไปหมดเลย ปวดมือปวดแขนขับรถด้วย ทำไมมืดจังเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ ข้าวหอมทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ เส้นมันก็ยาวอยู่ เนี่ย
เป็น
มันเป็นที่อะไร
แบบสอง
มันก็มืดเกิน
ไม่ถ้าถ้าตรงไหนมัน แดดแดดส่องมันจะมองไม่เห็นตรงไหนแบบลมลมมันจะมองเห็น
เออใช่เหรอ
ใช่
ทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ
เราเอามือมาบังบังหนี แบบเอาใกล้ๆอ่ะ
ทำไมถ่ายวิดีโอมันไม่มืดล่ะ แต่อันนี้มันมืดจัง มันก็เหลือยี่สิบกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะ ไม่ได้ทำความมืดนะใครโทรมาตอนไหนเนี่ยสายที่ไม่ได้รับสามสิบสามนาที ใครโทรมา ขอบคุณดวงตานะคะขอบคุณดวงตานะคะโอ้คือมืดแต่พี่น้องเดี๋ยวเห็นอยู่บ่ เห็นน้ำพี่น้องเห็นน้ำบ่ผู้ใดเนาะเข้ามา ขอบคุณในการรับชมนะคะคงจะไลฟ์เปิดดวงตาสักแป๊บหนึ่ง นาข้าวนะคะเนี่ยนาข้าวหรือว่าเราย้อนแสง หรือว่าเราย้อนแสงมันเลยมองไม่เห็นบ่ มันก็จะมืดเกิน มืดแท้พี่น้องเห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่เห็นวิวอยู่บ่ ทำไมมันมืดขนาดนี้อ่ะ เกิดจากอะไรอ่ะ เนี่ยแสงก็ไม่ได้ปิดนะ แสงก็เปิดเต็มเลยนะ แล้วทำไมโทรศัพท์มันมืดอย่างนี้อ่ะ เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันไม่น่าจะมืดขนาดนี้นะ มันเกิดจากอะไร